สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามา ผัดปลาสำลีพี่น้อง ผัดปลาสำลี ผัดแห้งๆ แต่ว่าเป็นสูตรผมเองเด้อ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่ง เครื่องปรุงมันมีหยังแหน่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิมี ผมสูตรของผมเองเด้อครับ ผมใส่หัวข่า ตะไคร้ หอมแดง พริก กระเทียม แล้วก็เม็ดพริกไทยแห้งพี่น้อง อันไอ้ชุดนี้สิตำร่วมกันพี่น้อง สิตำร่วมกันในนี้ ส่วนไอ้นี่บ่ตำ ไว้ใส่ทีหลัง มีใบมะกรูด หัวกระชายพี่น้อง หัวกระชายเนี่ย หัวกระชายเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าผมเอาตรงนี้มันเนี่ย ผมสิหั่นฝอยไว้ สิไว้ใส่ตอนปรุงแล้ว ปรุงจากหม้อ แต่ส่วนหอม กระเทียม พริก อันข่าตะไคร้นี่ผมสิตำพี่น้อง ตอนนี้ผมตำเครื่องมันก่อนพี่น้อง เนี่ยผมใส่ครกไว้เรียบร้อยแล้ว สิตำนี่ เนี่ยตอนตำพริกใส่เกลือไปนิดหน่อยเด้อพี่น้อง ให้มันนั่นแหลกง่าย เนี่ยผมขออนุญาตตำก่อนเด้อพี่น้อง ตำแล้วได้มาจั่งซี้พริก หลังจากตำก็สิเหลือพริก เหลือกระชาย เหลือใบมะกรูดพี่น้องที่นี่ เดี๋ยวผมกำลังทอดปลาอยู่พี่น้อง กำลังปลาสำลี หลังจากผมทอดแล้ว เอามาพักไว้รอ มาเลยพี่น้อง มาเลยที่นี่ พร้อมแล้ว ใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง ใส่น้ำมันก่อนครับ ใส่ไปหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง มันเก่า ครัวเก่าๆ หม้อใบเก่าๆ พี่น้อง ดำไปแล้ว เดี๋ยวผมใส่พริกเลยเด้อพี่น้อง ใส่หมดนี่เลย ให้มันจี๊ดจ๊าด ผัดให้มันหอมก่อนพี่น้อง สำลีทอด ใส่ชูรสไปเลยพี่น้อง ใส่ชูรสไปเลย ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย อ้าว โอเค น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าผมใส่เกลือไปกับไอ้นั่นแล้ว ใส่เกลือไปกับพริก รสดีใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง ใส่รสดีไปช้อนหนึ่ง รสดีหน่อยหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยชิมค่อยปรุงกันใหม่ ผัดให้มันหอมพี่น้อง ผัดพริกให้หอมก่อน ห้องครัวผมมีจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะใส่น้ำไปเลยเด้อใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งพี่น้องให้มันนั่นบ่ซั้นมันข้นโพด โอเค ผมสิปลาลงเลยเด้อพี่น้อง ปลาสองตัว ไปเลยปลาลงไปปลาลงไปเล่นน้ำ โอเค แล้วก็ราดนี่มันสิคล้ายๆปลาราดพริกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ผมเอิ้นนั่น ผัดปลาสำลี ที่ทอดนี่คือผมบ่อยากให้มันมีกลิ่นนะพี่น้อง ผมก็เลยทอดส่วนมากสังเกตเบิ่งว่าไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมเด้อพี่น้อง ผมมักทอด ส่วนมาก ปิดฝาไว้จักหน่อยก่อน นะพี่น้องปิดไว้พักนึงแล้วมาเบิ่งโอเค เดี๋ยวผมจะใส่น้ำตาลไปจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาล มันมีรสหวานนำพี่น้อง โอเค ใส่ซอสหอยด้วยพี่น้องใส่ซอสหอยนำ ให้มันนัวอย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม โอเคแค่นี้พอพี่น้องเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ ใส่ปลา ขออนุญาตชิมน้ำก่อนพี่น้อง <coughs> โอ้โทษขออภัยพี่น้อง โอเคแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมจะใส่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่กระชายใส่นี่ก็จบแล้วพี่น้อง ใส่ไปเลยเนาะ มันยุบๆจักหน่อยพี่น้อง นี่หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้แหละพี่น้องนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมตักใส่จานไปกินนำกันพี่น้อง ไปเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงกันเพิ่น เนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ ผัดปลา สำลี ผัดใส่พริก คล้ายๆชูชีเลยคล้ายๆราดพริกเลยเฮ็ดสองตัว ผมมากินตัวเดียวพอ เดี๋ยวบ่หมดพี่น้อง มีทอดปลาแห้ง น้ำพริกปลาร้าพริกเผาแล้วก็ผักกันจองครับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องมา ของเลยมาเด้อพี่น้องมาเด้อทางไกลทางไกล ทางจังหวัดต่างประเทศ ขออย่าว่างข้างล่างเนาะเขาเนี่ย มาพี่น้องมา โอ้ข้าวเหนียวดีเหนียวสมซื่อเหนียวติดมือ แจ่วปลาร้าพี่น้อง ครับเนาะ แจ่วปลาร้าใส่มะกอกพี่น้อง เด้อมาเด้อ แซ่บๆกัน สองตัวตัวหนึ่งไว้นักอีก นี่กินเทียง โอ้เนื้อดีนะพี่น้อง เนื้อมันแน่นดีพี่น้อง ปลาสำลีที่เขาเลย ปลาสำลีมันคล้ายๆปลาโอแหละ ตระกูลเดียวกัน แต่มีเกล็ดมันจะแข็งแน่พี่น้อง มันคือปลาโอ ปลาโอเกล็ดมันอ่อน เกล็ดมันแข็ง เป็นเนื้อมันคล้ายๆกัน เหนียวสมซื่อหรือข้าวเหนียว เหนียวติดมือเลยพี่น้อง เหนียวสมซื่อ น้องมาแล้วพี่น้องมากวนแล้วไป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  หมาน้อยสามตัวเหลือสามตัว หกตัวตายหมด ลมเงียบๆ มื้อนี้ ทางพักเที่ยงเลยเสียงบ่ดังพี่น้อง เลยบ่หนวกหู <coughs> มีเสียงนกเสียงกาแล้ว ก็กินกับป่นเนาะ คันจัง เป็นคักกิน ป่นปลา ปลาค่อ ป่นกบ ใส่ข้าวใหม่พี่น้องนี่ เหนียว มื้อนี้ฮ่มดีพี่น้อง <coughs> เข้าไป ปูเสื่อนั่งกินหน้าบ้านเลยมื้อนี้ อากาศดี ลมไหวๆ ลมบ่แฮงมื้อนี้ อากาศก็บ่ค่อยหนาว อากาศดีครับมื้อนี้พี่น้อง อิ่มแล้วครับ จบแล้วภารกิจผมมื้อนี้ กินข้าวกับ เอิ้นอิหยัง ทอดปลาสำลี ผัดฉ่าก็ได้ แล้วแต่สิเอิ้นพี่น้อง ผัดพริกก็ได้ แซ่บอยู่ ลองไปเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ตามคลิปที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเลย ใส่หยังใส่หยัง มันสูตรบ้านๆ สูตรผมเองพี่น้อง สูตรบ่ตายตัว ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แล้วแต่เอาพี่น้อง แซ่บอยู่ ขออนุญาต นี่ครับพี่น้อง แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยพี่น้องเด้อ เลยก็ได้ ที่เขาเก่าทั้งเก่าทั้งใหม่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามผม แล้วก็เป็นแรงใจกันคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ